สำนักเฉียนเย่ล่มสลายไปเมื่อหลายปีก่อน อะไรนะ สำนักเฉียนเย่นั้นกำลังรุ่งเรืองแต่ก็ถูกทำลายโดยใครบางคน เป็นไปไม่ได้ เจ้าโกหก เขตแดนจักรพรรดิเทวะ แดนดารานั้นเต็มไปด้วยสำนักเล็กใหญ่มากมาย และหากสำนักเฉียนเย่ถูกทำลาย โลกย่อมรู้ว่ามันเกิดปัญหาใด ปล่อยข้า นายน้อย บอกทุกอย่างที่เจ้ารู้มาซะ ไม่งั้นเจ้าได้ตายแน่ ใครเป็นคนจู่โจมสำนักเฉียนเย่ เขาถูกจู่โจมโดยสำนักเงากระบี่หมุนเวียน สำนักเงากระบี่หมุนเวียน ตอนที่ตอนที่อยู่ในดินแดนสี่ฤดูเหมือนข้าจะได้จัดการกับศิษย์ของสำนักเงากระบี่หมุนเวียน ในความรู้สึกของข้า สำนักนั้นไม่ได้เป็นสำนักชั้นยอด ทำไมสำนักเงากระบี่หมุนเวียนถึงทำลายสำนักเฉียนเย่ ความแค้นระหว่างพวกเขาก็คือ พวกเขาไม่ได้มีความแค้นต่อกัน แต่เพราะความไร้เดียงสาของประมุขสำนักเฉียนเย่นั่น นั่นแหละที่ทำให้เป็นเช่นนี้ หุ่นเชิด ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ไม่รู้สาเหตุ ไม่รู้ว่าเขาสามารถควบคุมหุ่นเชิดมากมายได้อย่างไร สำนักเงากระบี่หมุนเวียนสนใจในเรื่องนี้มาก นั่นเป็นเหตุผลที่สำนักเฉียนเย่ต้องถูกจู่โจม หุ่นเชิดระดับเทียนทั้งสี่ของสำนักเฉียนเย่ที่มีความแข็งแกร่งเท่าเทียมเขตแดนจักรพรรดิเทวะ ถูกทำลายโดยสำนักเงากระบี่หมุนเวียนได้อย่างไร ข้าก็ไม่รู้หรอกนะ ทุกคนก็แปลกใจกับเรื่องนี้ แต่เรื่องหุ่นเชิดระดับเทียนนั้นเหมือนจะไม่ได้แข็งแกร่งสมชื่อ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าประมุขสำนักเฉียนเย่มีการบ่มเพาะเขตต้นกำเนิดเต๋าขั้นที่สาม และไม่สามารถดึงพลังของหุ่นเชิดนั้นออกมาได้ แต่มันก็น่าจะไม่ไม่น่าจะง่ายดาย สำนักเฉียนเย่ล่มสลายแล้วศิษย์ของสำนักเฉียนเย่ไปอยู่ที่ไหน บางคนถูกจับตัวได้ และในกลุ่มนั้นที่ถูกจับตัวได้ เหมือนจะมีปรมาจารย์ดวงดาวจากพิภพดาวระดับล่าง เรื่องจริง ข้าจะกล้าหลอกท่านได้อย่างไร มันเป็นข่าวที่กระจายโดยสำนักกระบี่เงาหมุนเวียน หากไม่มีอะไรอื่นปรมาจารย์ดวงดาวผู้นั้นน่าจะเป็นไอเอ๋อ หากเขาไม่เป็นอะไร คนอื่นก็ไม่น่าจะเป็นอะไร พวกเขาทำไมถึงกระจายข่าวนี้ เหมือนว่าสำนักเงากระบี่หมุนเวียนจะจัดการประมูลในเมืองหลิวอิ๋งในเดือนหน้า และรายการประมูลก็คือประมุขสำนักเชียนเย่กับปรมาจารย์ดวงดาวผู้นั้น เพราะมีต้นกำเนิดดวงดาวสมบูรณ์ ผู้คนก็เลยสนใจเอามาก เดือนหน้าจัดที่ไหน <coughs> นายน้อยหยาง ข้ารู้สึก มีบางอย่างผิดปกติ สำนักเฉียนเย่ล่มสลายมาหลายปีทำไมเพิ่งมีการประมูลนี้ ไม่เพียงเท่านั้น เหมือนจะจงใจกระจายข่าวออกมาด้วย ราวกับว่าต้องการกระจายข่าวให้คนรู้และผู้คนเหมือนจะชอบข่าวนี้ นายน้อยเราไปกันเถอะ อืม ข้าก็รู้สึกเช่นนั้น คำถามสุดท้าย สำนักเฉียนเย่ไปทางไหนและเมืองหลิวอิ๋งไปทางไหน ทางนั้น หายไปไหนแล้ว สำนักในอดีต สำนักเฉียนเย่ ใคร คนสำนักเฉียนเย่อยู่ไหน ไม่เห็น ไม่เห็นขอรับ เขาไม่ใช่ศิษย์สำนักเฉียนเย่ สำนักเฉียนเย่ถูกทำลายแล้วจริงๆ เทือกเขาจักรพรรดิสวรรค์ สำนักเงากระบี่หมุนเวียนเชี่ยวชาญเคล็ดวิชากระบี่ลึกอย่างลึกซึ้ง แม้ว่าสำนักเฉียนเย่จะมีหุ่นเชิด แต่ก็ถูกพวกเขาล่อลวงจนได้ เรื่องนี้จะต้องมีเบื้องหลังแน่ ศิษย์พี่สงสัยว่าผู้อาวุโสฮวาซิฮวาชิงซือมีส่วนเกี่ยวข้อง หลังจากมิติดาวสมุทรปิดลงผู้อาวุโสฮวาก็มาและบอกว่าเขามีข้อตกลงกับท่านหยางและรอท่านอยู่ที่สำนักเชียนเย่เราจึงให้นางเข้ามาอยู่ ในตอนนั้นเจ้าได้ใกล้ชิดกับผู้อาวุโสซือเย่และคนอื่นๆอีกหลายคนและในสำนักของเรามีผู้อาวุโสฮวาเป็นเขตแดนจักรพรรดิเทวะทำให้พวกเรามีความรุ่งเรือง แต่ถึงกระนั้น ก็เกิดเรื่องบางอย่าง มีบุรุษผู้มีอำนาจผู้หนึ่งได้มาหาผู้อาวุโสฮวา และไม่รู้ว่าพวกเขาคุยอะไรกัน หลังจากนั้นผู้อาวุโสฮวาก็หายตัวไป เพียงหนึ่งเดือนหลังจากนั้นผู้อาวุโสฮวาไม่อยู่สำนักกระบี่หมุนเวียนก็เข้ามาจู่โจมสำนักเชียนเย่ของเราอย่างไม่มีเหตุผล ทำลายสำนักของเราจนย่อยสลาย ย่อยยับ แต่ว่า แต่อะไร เจ้าก็เห็นแล้วนี่ คนที่มาจู่โจมเรา ข้าจำรูปร่างของเขาได้ชัดเจน เขาคือคนที่เข้ามาคุยกับผู้อาวุโสฮวา ผู้นั้น คนผู้นั้นมีการบ่มเพาะเช่นไร เขตแดนจักรพรรดิเทวะขั้นที่สอง หากไม่ใช่หุ่นเชิดระดับเทียนของสำนักเฉียนเย่คงไม่ถูกทำลาย และเจ้าก็รู้ใช่ไหมว่าผู้อาวุโสฮวาเป็นศิษย์ตำหนักเทพดารา ใคร ข้าเองพี่เย่ พี่ตู่ ท่านหยาง พี่หยาง ท่านหยางเป็นท่านจริงๆด้วย ในตอนนี้นั้นก่อนที่ท่านพอจะส่งข้ามายังแดนแดนลับ เขาได้กล่าวว่าหากจะมีใครสามารถเปิดเทือกเขาจักรพรรดิสวรรค์ได้อีกครั้ง ก็คือท่าน ที่จริงท่านประมุขต้องการส่งผู้อาวุโสซือเย่และคนอื่นๆเข้ามา แต่พวกเขากล่าวว่าต้องการต่อสู้และปกป้องสำนัก ตอนนี้พวกเขาเข้าใจเรื่องนี้คร่าวๆแล้ว คนที่อยู่เบื้องหลังที่พี่ตู่กล่าวสามารถอธิบายเพิ่มเติมได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ที่สำนักเงากระบี่หมุนเวียนจะสร้างปัญหาให้กับสำนักเชียนเย่เราของเราหากไม่มีการบงการ และถ้าหากว่าสำนักเชียนเย่เป็นอันตรายต่อตำหนักเทพดารา ทำไมเขาต้องทำให้เรื่องมันยุ่งยากด้วย ในเมื่อตำหนักเทพดาราก็ปกครองแดนดาราได้ และมีอำนาจในการบดขยี้สำนักเชียนเย่ได้ไม่ยากอะไร มันจะต้องมีอะไรมากกว่านั้น ในเดือนหน้าสำนักเงากระบี่หมุนเวียนจะจัดงานประมูลในเมืองหลิวอิง มีประมุขสำนักเชียนเย่อยู่ในนั้น เจ้าอยากไปดูไหม อะไรนะ การประมูลครั้งนี้เป็นกุญแจสำคัญ หากเราไปที่นั่นแล้วจะได้เห็นว่าอะไรขาวอะไรดำ พี่หยาง เมืองหลิวอิงเป็นรากฐานของสำนักเงากระบี่หมุนเวียน หากพวกเขาจัดการประมูล พวกเขาก็จะคงเตรียมพร้อมไม่น้อย หากเราไม่ หากเราไปมันจะเป็นไม่เป็นการไปติดกับดัก เดี๋ยวกูจะแหกกับดักให้ดูเอง ตำหนักเจ้าเมืองหลิวอิ่ง คือ ยิ่งใกล้การประมูลยิ่งมีจักรพรรดิจากสำนักต่างๆในเมืองหลิวอิงมากขึ้น ต้องการพบสักหนึ่งหรือสอง หนึ่งหรือสอง ข้าไม่มีเวลาฝึกด้วยซ้ำ ตอนนี้เรายังพร้อมในการจัดการประมูล ท้ายที่สุดนี่เป็นคำสั่งของบรรพบุรุษ ประมุข มีเรื่องใด เหมือนว่าจะพบเข้ากับศิษย์ของสำนักเชียนเย่สองคนมาที่ประตูเมืองที่สำคัญ นางคือบุตรของประมุขสำนักเชียนเย่มาพร้อมกับศิษย์อีกคน พวกเขากำลังเข้ามาแล้ว ว่าไงนะ นอกประตูเมือง พวกเจ้าสองคนอวดดียิ่งนัก กล้าบุกเข้ามาในเมืองหลิวอิงของข้า ดูเหมือนว่าศิษย์สำนักเชียนเย่จะไม่รู้จักคำว่าตาย อยากเอาคืนก่อนไหม แน่นอน ยังไงก็มีพี่หยางคุ้มกันให้อยู่แล้วนี่ อวดดี ข้าจะจัดการเจ้าซะ ศิษย์พี่ มา ถอยก่อน นี่คือเคล็ดวิชาลับของสำนักเชียนเย่ที่สูญหายไปหลายปีและได้ฟื้นตัวในเทือกเขาจักรพรรดิสวรรค์งั้นหรือ น่าสนใจ ตาย ค่ายกลกระบี่ สำนักเงา กระบี่หมุนเวียนได้แค่นี้ โดนทำลายสำนักไปแล้วยังไม่เข็ด ทำลายสำนัก หากเจ้าไม่ได้การช่วยเหลือจากผู้อื่นสำนักเงากระบี่หมุนเวียนของเจ้าจะทำอะไรสำนักเชียนเย่ของข้าได้ วันนี้ข้าตู่เซียนมาที่นี่เพื่อทวงความยุติธรรม ความยุติธรรมให้แก่ศิษย์สำนักเชียนเย่ที่ต้องตายไป ขึ้นอยู่กับว่าเจ้ามีความสามารถมากพอหรือไม่ ศิษย์พี่ มันจะทนได้นานแค่ไหน ฮะ ทะลวงเข้าไป อะไร จัดการเขา ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไงเล่า อะ หุ่นเชิด มหัศจรรย์มาก เคล็ดวิชาหุ่นเชิดของสำนักเชียนเย่นั้นยังคงงดงามเหมือนเดิม เจ้ามันโกง เทียบกับสิ่งที่สำนักเงากระบี่หมุนเวียนทำกับสำนักเฉียนเย่ของข้า แค่นี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำ เจ้าหนูอวดดีเกินไปแล้ว นี่คือเมืองหลิวอิง เจ้ากล้าที่จะสังหารคนที่นี่ เขตแดนจักรพรรดิเทวะ เจ้ากระหายโลหิตตั้งแต่อายุยังน้อย ข้าควรจะปล่อยให้เจ้าเติบโตอีกต่อไปดีไหม ข้าจะพาพวกเจ้ากลับไปลงโทษ ตาเฒ่ามาจากไหน ข้ามหน้าข้ามตาเหลือเกิน เจ้าเป็นใคร แก่ปูนนี้ควรจะดูแลตัวเองอยู่ที่พักมากกว่าจะกระโดดไปมาเดี๋ยวเอวจะคดงอเอานะ เจ้าอวดดีไปก็ไม่ดี รู้เอาไว้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า ข้าไม่สนใจ ข้าอยากรู้ว่าฟ้าที่เจ้ากล่าวมาอยู่เหนือเพียงใดไม่มีเหตุผล ใครที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปให้พ้นทางซะ ใครเป็นประมุขสำนักเงากระบี่หมุนเวียน เขาได้ออกมาด้วยไหม เหมือนหลี่ชิงหวินจะไม่อยู่ที่นี่ หดหัวอยู่หรือไง ในเมื่อประมุขหลี่หลบซ่อนไม่ออกมาพบข้า ข้าก็จะไปหาเจ้าด้วยตัวเอง
ใครที่อยากโดเนทสามารถโดเนทได้ที่ ทรูมันนี่ ตามเบอร์นี้ได้เลยครับ